ครับผมก็ขอ สวัสดีทุกท่านนะครับผมมาพบกันใน วัน อาทิตย์ ที่ 14 นะครับผมสิงหาคม ขอโทษด้วยนะครับผมผมจะบอกวันที่ผิดตลอดเลยนะครับผมก็ขอโทษจริงๆนะครับผมก็ เลื่อนเลือนช่วงนี้ มาดูชมครับผมมีชมอยู่3แบบให้ดูนะครับผมก็ตัวนี้ไม้ต้นโตนะครับผมไม้ต้นโต รากยังไม่ได้จัดนะยังไม่ทำรากก็ยังปกติทุกอย่างนะเผื่อจะเอาไปแล้วก็เอาไปดึงเส้นรากดึงเส้นรากนะจัดราก ดอกประมาณนี้นะเป็นสีชมพูแบบนี้นะ ดอกแบบนี้แหละนะดอกตัวนี้นะไม่รู้ชื่อหรอกนะ อันนี้ก็ ตัดนะคือตัดแต่งกิ่งแล้วแต่ความแล้วพอดีมาเสียบอีกกิ่งหนึ่งเข้าไปก็ กำลังมา <laughs> เนี่ยแล้วก็อีกกิ่งหนึ่งเนี่ยกำลังโผล่ให้แค่นี้เอง ก็ไม่รู้จะ รอดไหมไม่รู้นะไม่รู้ก็ ไม่รู้แล้วกันเนาะ <laughs> ก็เสียบสองกิ่งใหม่เพิ่มนะ ไม่รู้หรอกไม่รู้ว่าจะอยู่ไหมอยู่ แต่ก็โอเคนะก็หาขั้นไหนจะรับไปทำรากหรือว่าไปเสียบใหม่ก็แล้วแต่นะ300 บาทไม่มีค่าส่งนะสำหรับไม้ต้นนี้300 บาทไม้ต้นโตแล้วนะครับผม300 บาท หรือจะเอามาแบบนี้นะครับผมมีถามเข้ามานะอันนี้เป็นชั้นเดียวนะยังไม่ได้เสียบนะครับผมแบบนี้ นี่นะไม้ประมาณนี้นะอันนี้ชุดนี้10 ต้นนะครับผม10 ต้น ก็มีราก บ้วนบ้างรากลีลาบ้างนะ ก็10 ต้นอยู่ที่150 บาท10 ต้น150 บาทนะไม่มีค่าส่งนะ10 ต้น150 บาทไม้แบบนี้ไม้ยังไม่เสียบนะ10 ต้น150 บาทไม่มีค่าส่งนะครับผม ชุดนี้นะมีชุดนี้ชุดเดียว ก็หากเป็นเพชรบรรณานะอันนี้จะเป็นไม้เสียบกิ่งเพชรบรรณาเสียบกิ่งนะครับผมอันนี้รากก็จะสวยนะไม้ปักชำไม้ปักชำพูดผิดไหมโอ้ย เนาะ <laughs> ไม้ปักชำนะครับผมไม้ปักชำเด้อครับผมกิ่งปักชำรากก็จะสวยนะไม้ปักชำเวลาไม้โตเราสามารถจากเส้นรากได้เรียงเส้นรากได้ทั้งหมดนะ แต่ว่า สำหรับเพชรบรรณาจะราคาที่สูงหน่อยนะอันนี้เป็นกิ่งปักชำไม้ที่กว่าจะเอาปักชำได้ต้องรอให้กิ่งโตใช้เวลา อันนี้ก็ใช้เวลายาวนาน <laughs> ไม่ใช่น้อยนะเกือบจะทำได้ อันนี้ก็320 บาทก็แล้วกันนะคู่นี้ กิ่งปักชำ320 บาทนะ ว่าเห็นไหมโตช้านะกิ่งปักชำเนี่ยอันนี้อย่างนี้นะเราต้องรอถึง3 ปี2 ถึง 3 ปีเลยนะถึงมาได้ แบบนี้เนี่ยเห็นไหมปักชำแล้วก็ใช้เวลา3 ปีนะถึงจะได้แบบนี้ก็ เอาปีละ100ก็แล้วกันนะ320 บาทคู่นี้นะ2 ต้นนะไม่ใช่ต้นเดียว ก็เช้านี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆครับผมขอบคุณและก็ขอสวัสดีเท่านี้เลยนะครับผมก็ตอนนี้ก็ เอาไปเลี้ยงต่อหรือไปเสียบเลยก็ได้นะก็พอได้แล้วนะเนี่ยได้อยู่นะผมได้อยู่นะ320 บาทเอ้ยไม่ใช่โอ้ย150 บาทโอ้ยตายแล้ว150 บาทนะครับผม10 ต้น150 บาทไม่มีค่าส่งอันนี้300 บาทไม่มีค่าส่งครับต้นนี้ต้นใหญ่นะ ตอนนี้320 บาทไม่มีค่าส่งเช่นกันนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณมากครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ